เมื่อมาถึงอินเดียแต่อยากกิน Subway ค่ะ มินก็ไปหาร้าน Subway เข้าไปออเดอร์เรียบร้อยเลยนะคะจริงๆ หน้าตาก็คือเหมือนประเทศไทยเลยค่ะนะคะ มินชอบกิน Subway มากทุกคน แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบ chicken slice ทูน่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบแฮมปะเออ เนาะ ไปถึงมินก็สั่งเขาค่ะ
วันนี้ก็ออเดอร์ของสั่งเป็น
เป็นขนมปังอะไรนะ
พาเมซานออริกาโน่นะคะขนมปัง
Parmesan oregano ใช่ แต่มินซื้อแบบครึ่งเดียว
Honey mustard, chili and onion. Yeah, and chili. อ๋อโอเค Honey mustard and ketchup. Yeah, done. Yeah, enough. No.
ใส่น้อยค่ะ ใส่น้อยไม่รู้เขินหรือว่าอะไรค่ะ ก็ปกติแล้วอยู่เมืองไทยนี่ใส่ฉ่ำเลยค่ะ <laughs> นะคะ มินจะบอกว่า Subway เป็น
ได้แล้วค่ะ
อีกร้านที่คนไทยไปเที่ยวแล้วก็เป็นอีกตัวเลือกค่ะ พาราก็ไม่แรงนะ ก็ตก100 101ค่ะ รสชาติก็จะบอกว่าเหมือนที่ไทยเลยค่ะ <laughs> เออเหมือนที่ไทยมาก
มันอาจจะไม่ได้น่าแบบ พองๆมากนะคะ เพราะว่าเรา
อาจจะเป็นเพราะว่ามินเลือกซอสเลือกอะไรคือมันก็ basic อะเนาะเออเหมือนที่ไทยเลยค่ะ
ไม่ได้ใส่ผักเยอะ
ทุกคนก็อร่อยตามแบบฉบับ Subway ค่ะ
เดี๋ยวเราจะชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง
ฝากติดตาม minerebearound ด้วยนะคะ